กองทัพ Land Cruiser สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่มอีกเช่นเคยนะคะที่ แอล ที เค Auto Import นะคะ วันนี้นุ่มจะพาทุกคนมาชมกับกองทัพ Land Cruiser นะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าเข้ามาที่ แอล ที เค Auto Import และชมรถ Toyota Land Cruiser บอกได้เลยค่ะว่าไม่ผิดหวัง เพราะของเรามีรถให้ชมทุกรุ่นทุกซีรีส์ในตระกูลของ Land Cruiser ค่ะ ไปรับชมกันเลย เริ่มจากด้านขวาของนุ่มนะคะ เป็น Toyota Land Cruiser Prado นะคะ สองจุดเจ็ด Mad Max นะคะ คันนี้หรือที่เรียกว่า Prado หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ค่ะ เอ่อ แรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ตัวนี้มาในราคาพิเศษเลย สามล้านเก้าหมื่น บาท ซึ่งคันนี้เหลือเป็นคันสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ถัดมาเลยก็จะเป็น Toyota Land Cruiser เจ็ดสิบ เอ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถคลาสสิกสไตล์เรโทรเลยนะคะ มาในราคาพิเศษ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ของน้องเขาอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ เจ้าของฉายาสายลุยแห่งทะเลทรายต้องคันนี้ค่ะ Toyota จี อาร์ Sport นะคะ ตัวนี้นะคะมาในเครื่องยนต์ สามจุดสาม ดีเซลนะคะ แรงม้าของเขาอยู่ที่ สามร้อยเก้า แรงม้านะคะ และคันนี้มาในราคาพิเศษเพียง หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และคันนี้นะคะเป็น Toyota Land Cruiser สามร้อย เอ เอ็กซ์ นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ มาในรูปแบบของ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ขุมพลังแรงม้าของเขาอยู่ได้ถึง สี่ร้อยสิบห้า แรงม้าเลยค่ะ และราคาของเขาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ และฝั่งนี้นะคะเป็น Toyota Land Cruiser สามร้อย แซด เอ็กซ์ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะคะ คันนี้เอ่อเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมาในรูปแบบของ ห้า ที่นั่งนะคะ ขุมพลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ สามร้อยเก้า แรงม้านะคะ ราคาอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ต้องบอกเลยว่า แอล ที เค Auto Import ของเราเอาใจใส่ลุยใส่ออฟโรดกันมากๆเลยค่ะ เพราะเรามี Toyota Land Cruiser เป็นกองทัพให้ลูกค้าได้เลือกและเปรียบเทียบทุกรุ่นและก็ทุกซีรีส์เลยนะคะ เพราะเราคือผู้นำการขายด้าน Toyota Land Cruiser และหากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อนุ่มได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สอง เก้า ห้า สี่ สอง เก้า นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของนุ่มนะคะ แอล ที เค Auto Import by นุ่มด้วยนะคะ